สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่านะครับ ก๊อปปี้มาเฮือนบ่าวตาย มาเฮือนพ่อใหญ่จ่อยเนาะแม่นเฮือนบ่าวตายเนาะ ไผนี่น่ะ อันนี้เด้อค่ะสวัสดีป้าลุงไหม
เกิดไม่ได้ทุ่มเลย
โอ้ยอย่ามาเว้าในนี่ <laughs> ลูกเจ้ามาหาอยู่บ่เกิดเป็นทุ่มนะ ฮะ
อยากสอยนะฮะแต่ก็เมื่อเลย
อืมโอ้ย จะ <laughs> มา เป็นเฮือนพ่อใหญ่จ่อยเนาะ ค่ำแล้วทุกคนเลยสร้าง ทีมงานเฮ็ดจนค่ำปึ๊บด้านนี้เนาะทุกคนมื้อนี้ โอ้บ่แม่นเด้เนาะ ตัวนั้น ทีมงานพ่อน้องบิวนะทุกคน
สบายดี
<laughs> ก๊อปปี้เห็นงามมือสิกลางเว้นพ่อใหญ่พ่อน้องบิวก็ใส่ชุดสีแดงแจ่มเขาใช่ปะ <laughs> เปลี่ยนสีแล้วเนาะนี่เนาะเป็นสีผ้าเลย
เมื่อวันวันเตียงนี่ก็เลย
บ่ตกบ่
ทั้งหมดเลยบาด
เออบ่บ่เส้นน้ำติ <laughs> อาบน้ำเลย
น้ำก็มีมี น้ำน้ำบาดาลที่ไหนก็ใส่ใส่การได้อยู่พอกับพอนะดู
อืม
มันกับผม
แถวนี้น้ำบ่ค่อยเบิดเด้ บ้านเจ้านี่ต้องเขาใส่อันนั้นได้เนาะ
ใส่ใส่น้ำประปาก็มีใส่น้ำสางก็มีสไลด์ก็จะเป็น
อ๋อ
บ่ค่อยใส่บาดาล
เขตนะไปส่วนมากเขามีแต่อยากใส่น้ำฉางเนาะ
นั่นแหละ
เขตห้วยทรายคือหยังเลาะขึ้นไปแทนนี่นะ ก็เอาบ้านเขาซื้อห้วยทรายยังไงเขาถังบ่ได้ ถังน้ำฉาง มันเจือนทับท่อเนาะ อัปเดตเป็นมื้อที่ยังเหรอวะมื้อนี้วะ ที่เก้าบ่วะเออว่ามื้อที่เก้า <laughs> ลืมเลยนะทุกคนเลย
อยากลืมเลย
<laughs> หลาย เก้ามื้อแล้วพอน้องบิวสิบมื้อแล้ว
มาอยู่โดนเลยเริ่มเริ่มจะลืมเลยแหละ
พอน้องบิวมาอยู่นี่นะสิบมื้อเลยทุกคนเลย เริ่มสิบ่คิดเห็นแล้วก็หมื่นแล้วนี่นะ มาอยู่มาอยู่ใกล้มาอยู่เฮิงหลาย ว่าที่เป็นครัวเป็ดนะทุกคน ตกคนเป็ด
สวัสดีพี่น้องสวัสดีผู้ชมทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี งาม เมนูอาหารดีเหมือนนี่เนาะครัวเป็ดปิ้งเป็ด
นี่เฮ็ดอาหารสู่ทีมงานกินก่อนพี่น้องเลย
บกชิ้น
พอดีว่า แม่ครัวเขาบ่อยู่พี่น้องเลยเขาก็เลยลงมือเอง
อืม
ผักแล้ว
ยังก็ ภาพมือแรกนะ เออก็ได้แหล้วสิเป็นหยังเนาะ โว้ยบ่าไปเบิ่งผู้สาวแถวนี้ก็มีผู้สาวอยู่นะคือว่าน้องพ่อน้องบิว เพราะว่าเปิดหูเปิดตาเนาะ
ไปเห็นนั่น
ฮะ
เสื้อดำ
อือ <laughs> พ่อน้องบิวได้แต่หัวเนาะทุกคน
โอ้ยผมเคยบัดคือบัด
<coughs> พาไปหาผู้สาวก่อนว่าซั่น โอ้จะให้ก๊อปปี้พาไปเออพาไปก็ได้อยู่ดอก เขาเจ้าก็อยู่แถวนั้นแหละเนาะ เห็นอยู่ติเมื่อคืนเนี่ยลุง แต่เขาจะเอาบ่ได้เข้าในเนาะเขาอยู่ทางนอก มื้อใดเพิ่นเฮ็ดก็จนเอาขับปึ๊บเลยเนาะ จังไอ้ต่ายมันแม่นยางอยู่บ่นะมันคือไหมมันคืออันไหนแท้
เชือกกับบ่ไหมเชือก
<laughs> ชื่ออะ
นี่เขานี่
มื้อนี้คือสิหนาวมื้อคืนนี่บ่หนาวอะ
ลมลมหนาวได้ไหมล่ะ
โอ้ยเชือกเขาก็มากับใหม่เลย
<laughs>
บ่ไหมเชือก
เสือกบ่ไหมเนาะทุกคน เอ้ยตอกฝรั่งน่ะบ่หรือหยังแม่นบ่บ่แม่นเนาะ
เชือกอันนี้นะ
เสือกเอ็นดำธรรมดาเนาะ
น่ะขาดได้เส้นหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาไข่ออก สองหน่อ
อืม ไก่เพิ่นเนาะ
สองหน่อ
มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าคนลาวเฮ็ดเรือนคือบ่คั่นห้องว่าซั่นทุกคน เขาเจ้าก็คั่นอยู่นี่น่ะหากทางในบ่ทันก่อแม่นบ่ว่าตาย
ตายไปเลยที่ก่อนครับ
เด้นี่ เขาเจ้าก็คั่นห้องอยู่ แล้วแต่ผู้ผู้ใดมักเด้ทุกคนเด้ว่าสิคั่นหรือบ่คั่นก็ อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดบุกกว้างเติบเขาเจ้าก็คั่นนี่ หากต่างแต่ว่าแต่ช่วงนี้บ่รู้ว่าเด้อว่าเพิ่นสิคั่นหรือบ่ ย้านคั่นอยู่ซึ่งสามห้องเนาะ สามประตูนี่ก็ต้องสามห้องอยู่แล้ว คือคนเมืองลาวเขาชอบแบบกว้างบ่ชอบแบบ แคบปานใดเนาะเรือนก็คงแบบบ่ได้ใหญ่หรูหรานะก็เลยบ่ได้ค่อยคั่นห้อง นอนอยู่ไสก็นอนไปเนาะทุกคน ทีมงานเพิ่นมื้อใดก็เอาจนค่ำปึ๊บเลยทุกคนพี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้พ่อน้องบิวก้อยปูนบ่บ่อันเลยวะ บ่เหลือเลยมื้อนี้คือสิกะอยู่ ใส่สิได้ไปหาผู้สาวแล้วยันว่าแต่งตัวเสียไวๆนี่แหละเนาะ โอ้คันแต่งตัวบ่ไวนี่ก็ปีไปปาแท้ๆโลดมื้อนี้นะ <coughs> จักเพิ่นสิไปนำหรือบ่เว้าหยอกเพิ่นซื่อเด้อนี่ เพิ่น เมื่อยเฮ็ดเฮ็ดงานกับเฮ็ด กับแรงแหล้วเนาะยังสิให้เพิ่นไปอยู่ จักแหล้วเนาะเพิ่นบ่เคยมาทางนี้พาไปเลาะเบิ่ง จักว่าสิได้มาเป็นเขตนี้ก็มีได้ มี เอฟ ซี บอกว่าโอ้ ก๊อปปี้นี่เชียร์พ่อน้องบิวซะนี่แท้ว่าซั่น ก็บ่ได้บ่ได้เชียร์เด้อทุกคนได้เว้าไปซื่อๆ ดูรอบๆเนาะ รอบๆเรือนของเพิ่นรอบๆเรือน เป็น รูปร่างเลยเนาะพี่น้องเอ้ย รูปร่างนะ ประตูใหญ่นี่ก็เราเดินเข้ามานี่ก็งามโลดนี่ เพราะเพิ่นสิทาสี เป็นจำนวนเก้ามื้อเนาะทุกคนเก้ามื้อก็ถือว่าเก่งหลายส่ำนี้ เก่ง
มื้อนี้ก็ เลิกเวียกแต่เว้นน่ะพาทีมงานเลิกแต่เว้นน่ะ
ก็บ่เว้นแหล้วทุกคนไอ้ส่ำนี้นะพอดีสมควรส่ำนี้ มื้ออื่นเหมาต่อ
เออมื้อนะเอาใหม่ครับ
เป็นห้าโมง สิบเจ็ดโมงแล้วเนาะสิบเจ็ดโมงกว่าแล้วพี่บ่ก็บ่เว้นได้ทุกคนได้อยู่บ้าน กว่าแล้วอยู่กรุงเทพมัน ส่วนหลายอยู่กรุงเทพเข้างานมีแต่แปดโมงเลิก ห้าโมง เลิกสองทุ่มส่วนมาก หากก๊อปปี้เคยลงไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ส่วนหลายมันจะอยากเป็นกลางคืนเดะ
คันคันคันเข้าเจ็ดโมงเช้าก็
เฮ็ดงานแถวตลาดสี่มุมเมือง
มีมี
แล้วก็
มีโอพร้อมกับประมาณทุ่มครึ่งเนาะเจ็ดโมงครึ่งตอนแลงก็จะได้อยู่โอประมาณสามชั่วโมงประมาณนี้แหละมีโอเที่ยง
แม่น แม่น เฮ็ดงานอยู่บางโพก๊อปปี้ก็เคยไปเดะ สาวบางโพน่ะเพลงน่ะโอ้ ก๊อปปี้ไปคือบ่ค่อยเห็นคนงามปานใดนะ
มีแต่คนโก้เนาะ
<laughs> เคยไปเฮ็ดงานอยู่บางโพแล้วก็ อยู่ราชพฤกษ์ แล้วก็อยู่เยาวราชเนาะ ตลาดสี่มุมเมือง เคยเฮ็ดเคยหลายหักบ่ค่อยบ่เคยเฮ็ดงานร้านก่อสร้าง บ่บ่แม่นว่าก่อสร้างเนาะ เป็นร้านงานร้านอาหารแบบงานตลาดไปแบบนี้นะ ยังจักบานนี่นะของพ่อใหญ่จ่อยนี่บานสามอันนี้นะ
ยังอีกปองหนึ่งจะใส่อยู่ทางเรือนครัวผม
เออ เรือนครัวนี่ใส่ปล่องเดียวเลยบ่น่ะ
เออเอออยู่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 ต้นนาได้เลย
เออ
ที่ว่ารออยู่ จะใส่ต้นนั้นแล้วก็ใส่วงยืน สองวง
มาเมื่อคืนก๊อปปี้มาจากเขื่อนดีเขาเจ้าก็ประมาณ เที่ยงคืนพุ่นเด้อทุกคนนะ ไปกับพ่อใหญ่จ่อยเมื่อคืนนี้ อ้าวสุพนมา ไผมาน่ะเนยๆ มันก็โจ้ไว้ส่ำนี้เนาะมื้อนี้ ถือว่าเก่งหลายส่ำนี้ก็ได้หลายบาน สองสี่บานเนาะ ก็ดูรอบๆเพื่อนพ่อใหญ่จ่อยเลยเนาะ มื้ออื่นนี่เพิ่นคือสิได้ เททับหลังหรือว่าหยังนี่แหละทุกคนเลย มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้เฮ็ดหยังมื้ออื่น หากมื้ออื่นนี้ ก๊อปปี้สิได้ไป มื้อแลงก๊อปปี้ก็สิได้ไปเรือนอ้ายบอยอีกเนาะไป อยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนเพิ่นเนาะ อันนี้เพิ่นด้านนี้เนาะมื้อนี้ด้านนี้เนาะทุกคน ด้านสามหลังนี่ แต่ก็สิไปเป็นด้านนั้นอีกก๊อปปี้สิพาไปถ่ายเบิ่ง ด้านนี้อีกเนาะ
บีบบีบบีบมันแตกเลยจะจีกออกเบิ้ล
ว่าที่เพิ่นมาแล้วเนาะทุกคน
บีบเออ บีบให้กาบมันแตกแตกแล้วก็จีกออกรถมันเป็นหนังหรอก
ไข่หยังไข่นกกระทา
เออบีบให้มันบีบให้กาบมันแตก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 ออกแล้วก็ดึงดึงหนังมันออกแล้วก็แล้วรถมันก็
คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้ในเด้อขอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆก็บ่ยิ่งหลายขอกล่าวคำว่าสบายดี